ทีมอาเฮียเลียนาพบกับคุณพานุพัฒน์และคุณภูริพัฒน์จากทีม MP
ลูกแรกติดเน็ตเลยค่ะ
กรรมการผู้ตัดสินคุณจิ๊บ แมตช์ที่ 293 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 3 คุณณัฐพลและคุณกิติพงศ์จากทีมอาเฮียเลียนา
พี่คนนี้เหมือนเคยเห็นว่ะ
พบกับคุณพานุพัฒน์และคุณภูริพัฒน์จากทีม MP
สวยมาก
กรรมการผู้ตัดสินคุณจิ๊บ
ทำไมยืนอยู่ข้างหน้าวะ
สนาม 3
ฮะทำไมแกยืนอยู่ข้างหน้า มารอกลัวตัดไงว่ะ ไปไปไป เมื่อยอยากนั่ง ไปเก้าอี้มาสิ อ๋อ ไฟมันตียาก ใช่ มันแปลก <laughs> หาเขา <laughs> พี่หญิงไม่ไปโผล่เลย สวยมาก เหมือนพี่นัตตีช้าหนึ่งระดับเมื่อกี้
โอ้
ออกเหรอ นิดเดียว
มันซ้ายขวา
เหรอเออ
โอ้ยผม โดนที่เสียแล้ว
ประชาสัมพันธ์นะครับนักกีฬาที่จะขอ เงินคืนประกันนะครับ ขอเงินคืนประกันนะครับ ขอพัก 30 นาทีครับผม สำหรับ
อ้าว
นักกีฬานะครับที่จะรับเงินคืนประกันนะครับ เงินประกันทีมคืนนะครับ เดี๋ยวมารับตอนหลัง 4:30 นะครับตอนนี้ขอพักนะครับฝ่ายบัญชีขอพักนะครับ
ตีป๊อกแป๊กเลยอะ
ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬานะครับที่จะขอเงินประกันทีมคืนนะครับขอให้มารับหลังเวลา 16:30 น.ครับ ฝ่ายบัญชีขออนุญาตพักทานข้าวครับผม
ไปไปเธอไปไปไปเธอ ไป โอ้ยทีเดียว ฮะ8-7จริงเหรอ ทำไมมันดูสูสีจัง ทั้งที่ พี่นัทดู อ้า เอายังอีกกู แปด
ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬานะครับที่จะรับเงินประกันทีมคืนนะครับ ขอให้มาหลังเวลา 16:30 น.นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ถึงนักกีฬาที่จะรับเงินประกันทีมคืนนะครับ ขอให้มาหลังเวลา 16:30 น.ครับ น้องแพรครับน้องแพร พี่เต้พี่เต้
นิดเดียว พี่นัทมั่นใจ ไป นิดเดียว
แมตช์ที่ 294 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 12 คุณนิวัฒชัย คุณพิษณุกร จากคลินิกหมอนัทพบกับคุณปัญจคุณกัญญาณัฐจากทีมหนุ่มสาว
ก็ นำอยู่เซตแรกเซตแรกชนะแล้วใช่ไหม เร็วจัง
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 กรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟ แมตช์ที่ 294 ประเภทคู่มือ Secondary BG ในสนามที่ 12 คุณนิวัฒชัย คุณพิษณุกร จากทีมคลินิกหมอนัทพบกับคุณปัญจคุณกัญญาณัฐจากทีมหนุ่มสาว ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 12 กรรมการผู้ตัดสินคุณเซฟครับ
เอ้ย เซตหนึ่งเซตหนึ่งเซตหนึ่ง แต้มเท่าไหร่นะ
แมตช์ที่ 295 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม
แต่เหมือนนำอยู่นิดหน่อย แบบเสียเองกันอะ แบบเสียเองกันแบบนิดนึง
2 คุณพฤกษ์พุตตี้จากทีมเซิร์ฟพบกับคุณบีมฟูอาร์มจากทีมบ้านใหม่พิทยาคม
12 13
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการผู้ตัดสินคุณพลครับ
ฝั่งเลยตาม
แมตช์ที่ 295 ประเภทคู่มือ Secondary BG สนาม 2 คุณพุทธคุตตี้จากทีมเซิร์ฟพบกับคุณบีมฟูอาร์มจากบ้านใหม่พิทยาคม ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2 กรรมการผู้ตัดสินคุณพล
เหนื่อยจังวะ